สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาดูนะครับ มือที่ถูกสลากรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินไป สามแสน บาทนะครับ ก็คือถูกสามใบ ในมือนี้นะครับ บอกอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหวยถูกเบอร์ไหม หรือว่าอะไรยังไง เราจะมาวิเคราะห์มือกันนะครับ สำหรับมือนี้เราจะมองภาพกว้างก่อนนะครับว่า มือนี้โดยหลักๆแล้วมีเส้นชีวิตนะครับ ที่บ่งบอกถึงเรื่องราวของการกระทำอะไรเพื่อผู้อื่นนะครับ ก็คือ อาจจะ ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัว เพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย หรือว่า ญาติพี่น้องเป็นส่วนใหญ่ หรือ ทำงานให้ผู้อื่น ให้คนอื่นได้เงินนะครับ เขาก็เอาแค่ค่าแรงพอใช้ชีวิตลักษณะนี้ จุดที่สองก็คือเส้นสมองนะครับ จะเห็นได้ว่า เส้นสมองค่อนข้างชี้ไปทางเนินอังคารสูงนะครับ ก็จะบอกถึงว่าเป็นคนที่คิดแล้วก็ตัดสินใจทำอะไรรวดเร็วนะครับ กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือ แล้วก็ การกระทำนะครับ ก็จะเป็นการกระทำแบบที่ว่า เห็นผลรวดเร็วนะครับ ไม่ได้วางแผนอะไรซับซ้อน ต่อไปนะครับก็คือเส้นใจนะครับ เส้นใจ ค่อนข้างจะ ไม่ยาวเท่าไหร่ แต่ว่าปลายนะครับจะแตกเป็นสองแฉกนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็ชี้ตกช่องหมดเปลืองด้วย ในจุดนี้ครับก็จะบอกไว้ว่าเป็นคนที่ขยันนะครับ ขยันแบบไหน ขยันที่จะ ทำแม้จะพลาดก็จะลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ ลองใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะนี้ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นคนที่ขยันทำขยันลงมือนะครับ ไม่กลัวการผิดพลาดหรือผิดหวัง จุดต่อไปนะครับก็คือเส้นวาสนานะครับ จะเห็นได้ว่าวาสนาตั้งค่อนข้างตรงขึ้นจากเส้นชีวิตนะครับ เส้นวาสนาลักษณะนี้ก็จะเป็นคนที่ ต้องทำงานเอง ต้องเหนื่อย ต้องลำบาก ต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ ไอ้ที่จะอยู่สบายๆ แล้วจะมีรายได้เข้ามาเฉยๆ มันไม่มีนะครับ จุดต่อไปเราก็ จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมมือนี้ถึงถูกหวยจาก เส้นอะไรสัญลักษณ์อะไรที่เกิดขึ้นในมือนะครับ เราจะมาดูกัน สำหรับเรื่องของหวยหรือเรื่องของโชคนะครับ อันดับแรกก็คือ ตำราบอกว่าคนที่จะมีโชค เกี่ยวกับเรื่องของฟุกฟุกได้มาแบบไม่คิดไม่ฝันจะต้องมีเครื่องหมายดอกจันบริเวณในหลักฐานนะครับ ก็คือ เส้นที่มีในมือนะครับ ก็คือต้องเป็นเครื่องหมายดอกจันแบบนี้ ซึ่งในมือจริงนะครับ จะมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ชัดเจน ส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการถ่ายภาพที่ไม่ชัดนะครับ อันนี้ก็จะไม่ให้น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว แต่ถือว่ามี จุดต่อไปคนที่มีโอกาสมีโชคมีลาภหรือว่ามี โอกาสที่จะถูกหวย หรือว่ามีโอกาสที่จะทำอะไรแล้วเจริญรุ่งเรืองในช่วงนั้นๆน่ะ จะต้องมีเส้นลาภ เส้นลาภก็คือเส้นที่ขึ้นขนานกันในลักษณะนี้นะครับ สมมุติอันนี้คือเส้นชีวิตเนาะ จะเห็นนะครับว่ามันมีเส้นค่อนข้าง เยอะนะครับ ซึ่ง มันเป็นลักษณะของเส้นหนังมือนะครับ มันไม่ใช่เส้นที่เกิดจากเส้นจริงๆ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากเส้นจรได้นะครับ ก็คือเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวไม่ได้เกิดขึ้นถาวร อันนี้เราก็จะให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือ จุดที่เราเก็บสถิติมาเรื่อยๆนะครับ ใครที่มีเส้นวาสนานะครับ แตกกิ่งก้าน หรือว่าแตกแฉกออกในช่วงอายุนั้นๆนะครับ มักจะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการงานหรือ มีรายได้เข้ามาเยอะ ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเยอะ หรือ ทำอะไรแล้วได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงนั้น อ่า เรามาดูกันครับ ในช่วงอายุ สี่สิบแปด ของมือนี้นะครับ ก็จะมีเส้นเราขีดออกมาแล้ว สี่สิบแปด ก็จะมีเส้นวาสนาเกิดขึ้นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้น นี่นะครับ ตัดขึ้นมาในลักษณะนี้เป็นตัว V หรือว่ากิ่งก้านของเส้นวาสนาที่แตกออกนะครับ ในจุดนี้ก็คือช่วงอายุ สี่สิบแปด เจ้าของมือจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือ ประสบความสำเร็จจากการทำงาน อันนี้เป็นสถิติที่เราเก็บมาค่อนข้างตรง แล้วก็ใช้ได้ ถือว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดนี้ก็บอกว่าอายุ สี่สิบแปด ปีเนี่ย จะประสบความสำเร็จนะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงิน เรื่องของเงินที่จะมาใช้ในชีวิต แล้วก็ พูดถึงตัวสถิติก่อนครับว่าเราเอามาจากไหน เราก็จะได้มาจากการที่ดูคนนั้นดูคนนี้ว่าในช่วงอายุเนี้ยมีเครื่องหมายเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ชีวิตช่วงนั้นเป็นยังไง เราก็ถามกว้างๆอย่างนี้ เขาก็บอกว่าช่วงนั้นก็ดีมีเงินเยอะ บางคนก็บอกทำงานแล้วดีเนี่ยได้เลื่อนขั้นได้ตำแหน่งหรือว่า ทำงานแล้วช่วงเนี้ยเรามีโอกาสได้เยอะ หารายได้เข้ามาได้เยอะ ทำแล้วชีวิตช่วงนั้นสบายอ่า บางคนก็บอกว่าในตอนนั้นน่ะปีนั้นเลย ขายที่ได้เงินก้อนใหญ่มาพอดี ได้จากการขายที่ อันนี้ก็จะ พอสรุปได้ว่าใครที่มีเส้นวาสนาแตกกิ่งลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถ สรุปได้สองประเด็นก็คือ หนึ่ง เรื่องของการงานหน้าที่จะประสบความสำเร็จ หรือสองก็จะเป็นเรื่องของการที่จะมีรายได้เข้ามาหรือได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนั้นนะครับ ไม่ว่าจะได้มาจากวิธีไหน อ่า อันนี้ก็คือตัวสรุปนะครับ ที่เราให้น้ำหนักนะครับ มากที่สุดก็คือจุดนี้นะครับ จุดช่วงอายุ สี่สิบแปด ปี มีเครื่องหมายจากเส้นวาสนาแตกกิ่งออกนะครับ โดยที่เส้นราบตัวนี้กับเส้น เส้นดอกจันนะครับที่เกิดบนเนินหลักฐาน อันนี้เราจะให้น้ำหนักที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันไม่ได้ชัดเจนอาจจะเกิดจากการไม่ชัดเจนของรูปนะครับ เราก็สรุปเลยว่าเจ้าของมือนี้ได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงอายุ สี่สิบแปด ปี ถ้ามองอย่างนี้นะครับในช่วงยัง สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า พี่เขายังมีโอกาสในการจะได้เงินเข้ามาอีก อาจจะมากน้อยเราไม่รู้ แต่ว่าโอกาสที่จะได้มาค่อนข้างมาก แล้วก็ที่เห็นชัดๆก็คือ พี่เขาเป็นคนที่ค้าขาย แล้วก็ สามารถขายแล้วก็มีกำไร อยู่ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเทียบคนทั่วไปในระดับเดียวกันแล้ว แกก็มีรายได้ที่ค่อนข้างดี สำหรับวันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับ เรื่องของคนที่ถูกหวยถูกเบอร์ ถูกรางวัลนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องมีเครื่องหมายวิกตอรี่ในช่วงอายุของเราก่อนนะครับ ส่วนเครื่องหมายอื่นๆก็ต้องไปดูเพิ่มเติมมา ถ้าใครนะครับชอบเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ลายมือก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าหากท่านใดมีปัญหาสงสัย หรืออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของลายมือเนี่ยว่าจุดไหนเป็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ